เป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟของเจ้าหน้าที่นะครับ น่าจะบริการประชาชนด้วยนะครับ ชื่อร้านคุณสายชนนะครับ ดูครับประดับไม้สวยงามทีเดียวมาดูสิ่งมหัศจรรย์นะครับ พามาดูสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมทึ่งมากเลย นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ ชื่อมัน เขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับ แต่ดูรากครับ จัดได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆเลย ดูรากเขาครับ ลองดูนะครับว่ารากขนาดนี้ต้นไม้ต้นนี้จะมีอายุ ยาวนานแค่ไหนครับ สวยมากๆเลยดูครับ โอ้โห เขามาทำรั้วไอ้ฟาร์มข้างล่างเล็กๆไว้ เข้ากันได้ดีนะครับ ดูครับดูรากไม้ที่มันไต่ลงมาจากเนินเขา นี่ครับ ตรงป้ายเช็คอินตรงนี้นะฮักนักเขื่อนจุฬาภรณ์สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ สวยทีเดียวดูรากไม้นี่ครับโอ้โหผมว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลย ดูครับ นี่ครับสวยมากๆเลยครับ ลองจินตนาการนะครับว่าเขาใช้เวลาในการเลื้อยในการออกรากนี่นานแค่ไหน แขนงของราก มันก็สวยงามมากตามธรรมชาติเลย หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยาก ข้างในเหมือนจะเป็นโพรงแล้ว น่าจะมีอายุเก่าแก่อยู่ต้นไม้ต้นนี้ หลายปีนะครับ แต่เขาไม่บอกว่ามันเป็นต้นอะไร มีเมล็ดด้วยนะเนี่ยดูแล้วมีดอกมีเมล็ดด้วย นกน่าจะมากินนะ ตรงนี้เห็นเขา ทำนกเงือกเกาะไว้ด้วย น่าจะเป็นคล้ายๆต้นไทรต้นอะไรที่มันมีเม็ดมีเมล็ดด้วย สวยงามมากๆเลย ร้านกาแฟก็อยู่ข้างบนจุดเนินหิน เนินดินสวยๆเลย ต้องเดินบันไดขึ้นไปนะครับเป็นบันไดขึ้นไป แหมสมกับสวิตเมืองไทยเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย นี่เป็นต้นดอกกระเจียวนะครับ ชัยภูมิเนี่ยเขาจะมีทุ่งดอกกระเจียวเป็นสัญลักษณ์ ตัวสวยมากตรงนั้นเป็นร้านกาแฟ สวยงามทีเดียว สวยสวยสวย แต่ที่ผมชอบที่สุดนี่ก็คือรากไม้ครับสุดยอดเลย ดูมุมนี้ก็สวยครับพระอาทิตย์แสงส่อง ทะลุลงมาตรงนี้ สวยมาก เป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับที่ ธรรมชาติสรรสร้างมา สวย ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับนี่เป็นดอกกระเจียวนะ นี่เขาก็ปลูกไว้นะครับ ยึดหน้าดินได้ด้วยนะครับ มีหลายสีสีขาวสีชมพูสีม่วง นู่นนะครับปลูก ขึ้นไปบนนั้น ร้านกาแฟ สวยๆเลย นะครับดูวิวมุมไกลๆของเขื่อนนะครับ สวยงามทีเดียว จุฬาภรณ์ ดำ ดำนี่น่าจะแปลว่าเขื่อน การจัดสวนอะไรต่างๆก็สวยนะครับ อันนี้ต้นข่อยดัดนะครับไม้ดัด มีนกเงือกตัวนี้สวยคู่นี้ ทำได้ดีก็จะมีรถ วิ่งไปมาอยู่นะครับมอเตอร์ไซค์สัญจรไปมา เมื่อกี้เห็นมีลิงด้วยนะครับมันมี ลิง นะครับลิงมันวิ่งบนถนนแล้วมันก็ขึ้นไปตรงนี้ นี่ครับอันนี้ เหมือนจะเป็นน้ำตกที่เขาทำ นะครับ สวยทีเดียว จัดสวนได้สวยครับ ข้างบน51 ปีเขื่อนจุฬาภรณ์โอ้ แสดงว่าเขื่อนนี้ก็สร้างนานแล้วนะ51 ปีแล้วครับ กักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับจังหวัดชัยภูมิ แถวนี้นะครับ โอ้ผมได้ยินเสียงนก เหมือนเสียงชะนีด้วยนะครับ วกวกวกอยู่แถวนี้ รถสัญจรไปมานะครับ ตรงนู้นมองไปไกลๆก็จะมีป้ายสีขาวอยู่ เขื่อนสวยงามทีเดียว เหมือนเสียงชะนี โอ้น่าจะเป็นชะนีจริงๆเลยแหละครับ โอ้โหเลี้ยง น้องเรียกหาผัวอยู่ในป่านั่นนะดังออกมาจากในป่า เนี่ยเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปตรงร้านกาแฟดู เป็นยังไงครับจะสวยขนาดไหน ราวก็เป็นราวไม้ไผ่นะครับที่เขาทำ สวยนะครับเจาะทะลุแล้วก็เอาไม้สอด ข้างบนก็สวยทีเดียว เป็นลานหญ้าครับ โอ้นั่งชิวได้เลยนะเนี่ย การจัดตกแต่งร้านสวยดี สวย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 ทีเดียวนะครับผม ชะนี จริงๆครับผัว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 อยู่ทางนู้น นี่ครับ อ่างล้างมือก็ทำมาจากตอไม้ครับ สวยมาก มามุมนี้แล้วก็มองไปถึง ตรงน้ำในเขื่อนก็สุดยอดเหมือนกันครับสวย จะเห็นวิวไกลๆครับผม ธรรมชาติสดชื่นนะครับ ดูแล้วทำให้เรามีความสุข ได้ยินนะครับเสียงแค่นี้ครับ